สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับอ่านี่หัวมันนะครับหัวมัน อ่าเป็นมันปีนะครับปลูกไว้ จงเหลือไว้ถ้าเอาล่ำนะครับลงจงเเหลือไว้ถ้าเอาล่ำเพิ่นนะครับ อ่าก็ เป็นพันแปดหนึ่งนะครับเป็นพันแปดหนึ่ง ก็ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ร่องพื้นนะครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ร่องพื้นนะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ หยอดในช่วงอายุมัน อ่า สี่เดือนนะครับสี่เดือน ใส่รวมกันนะครับใส่รวมกันกับปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ใส่รวมกันกับปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์โพแทสเซียมนะครับมาระเบิดหัวในช่วงสี่เดือนก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง นะครับดินตัวนี้นะครับเป็นดิน เหนียวปนทรายแน่นะครับดินมันสิแกนนะครับสิแข็ง แต่ว่าต้องใส่ขี้ไก่รองพื้นเพราะว่าอยากให้ ระเบิดหนาดินนะครับเฮ็ดให้หนาดินล้วนซุยแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ให้ดินล้วนซุยแน่จักหน่อย หัวมันสิขจายตัวได้ดีนะครับ ใส่สูตรนี้นะครับกับปลูกซุปีนะครับปลูกซุปีใส่ขี้ไก่รองพื้นนะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับบางเที่ยก็ใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับ เขามารวมนะครับเขามารวมพวกสูตรสิบห้าแน่นะครับแต่ว่าแปลงนี้นี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ระเบิดหัวโดยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ ช่วงอายุสี่เดือน หยอดสองเทื่อครับพี่น้อง หกเดือนนี่สิหยอดอีกเทื่อนึงนะครับผมแปลงนี้ นะ สิใส่ เป็นเกี่ยวกับพวกปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หยอดเอานะครับหยอดเอาสองเทื่อเพื่อระเบิดหัวมันนะครับ ต้นทุนชิโร่ต้นทุนบ่ให้ต้นทุนมันสูงเกินไปนะครับ เฉลี่ยถือยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ว่าง่ายๆว่าสอบหนึ่งใส่ได้สองสองไร่ครับพี่น้องสองไร่ หยอดระเบิดหัวไปนะครับ กะปีที่ผ่านมานี่มันอยาก แรงยาวแน่นะครับกะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยตกไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณห้าตันนะครับห้าตันเนี่ยบ่ขาดนะครับผมห้าตันบ่ขาด เบิ่งหน้าดินในช่วงนี้ก็ยังแข็งนะครับ ถอนออกแล้วก็ สิไถนะครับสิไถพ่วนตากดินไว้ซะก่อนนะครับจังจะเอาฝุ่นมาลง แล้วก็จังสิยกล่องนะครับผม เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำก่อนนะครับแต่ว่าไถแล้ว ยก เก็บมันออกแล้วนะครับก็สิไถดินถิ่มไว้นะครับตากถิ่มไว้ก่อนนะครับผม หัวมันก็ มีหมองงามหมองบ่งามนะครับ เพราะว่าหยังนะครับปรับยังบ่ทันได้นะครับปรับทียังบ่ทันได้ นะครับหัวมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับเป็นพันแปดหนึ่งขนตางอนนะครับพี่น้อง น้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็บ่สูงปานใดนะครับบ่สูงทอพวกตระกูลระยองนะครับพวกอีเหลียงนะครับ อ่าหรือว่าพวกหวยบงเกษตรศาสตร์นะครับ ตัวนี้เป็น อ่ามันมันจะมี มันสิใหญ่อยู่นะครับน้ำหนักดีนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันสิน้ำหลายนะครับพันแปดหนึ่งนี่คือน้ำหลาย นะครับผม บ่คือตระกูลระยอง อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง จังว่า ไถออกแล้วนะครับ แล้วก็สิไถตากดินไว้นะครับเตรียมดินนะครับ ลำมันกะ นี่แหละครับพี่น้อง เอาออกลาลาแน่กะพอได้ เตรียมพันธุ์ ให้เพิ่นล่ำสดในจักหน่อยนะครับเพราะว่าถิ่มไว้ถ้าเกิน เดือนสองเดือนไปแล้วนี่ลำมันอยากตายนะครับแห้งตายจาก ปลายเพิ่นนี่แหละครับปลายเพิ่นสีดำแล้วก็แห้งลงนะครับ แล้วก็ เกิดความเสียหายนะครับ มันก็ได้หนึ่งได้บ่หลายนะครับได้บ่หลาย เพราะว่าขอมัน ถ้าเพิ่นตายเพิ่นสิส่วนใหญ่เพิ่นสิตายตั้งแต่ข้างเทิงเนี่ยนะครับลงไปข้างล่างนะครับเป็นเพลี้ยตายนะครับปีนี้ก็เลยถอนหลาๆจักหน่อยนะครับ เฉลี่ยถือไร่หนึ่งก็ประมาณห้าตันครับพี่น้อง ประมาณห้าตัน ก็อยู่ประมาณนี้ครับ คอยไถคอยเก็บไปครับพี่น้องคอยไถคอยเก็บไป ครับหัวมันก็ ใส่แปดหนึ่งขนตางอนนะครับแปดหนึ่งขนตางอน น้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีหัวใหญ่นะครับก็ใส่แบบว่าขี้ไก่รองพื้นแล้วนะครับแล้วก็ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่ช่วง อา อายุสี่เดือนนะครับ หกเดือนก็ใส่อีกเท่านึงนะครับก็ปล่อยเลยนะครับก็เอาหญ้าให้ได้ เอาหญ้าให้ได้นะครับผลผลิตก็ได้ประมาณห้าตันต่อหนึ่งไร่นะครับบ่ต่ำกว่าห้าตันครับพี่น้องนะครับบ่ต่ำกว่าห้าตัน ขอแต่ว่าอย่าให้มีหญ้านะครับพี่น้องเด้อนะครับเฮาเน้นบ่ให้มีหญ้านะครับ ปุ๋ยเฮาก็ใส่รองพื้นโดยขี้ไก่นะครับขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบนะครับรถหนึ่งก็ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับรถหกล้อนะครับแต่ว่า ถ้าซื้อเป็นกระสอบนี่ก็สิตกอยู่ประมาณสามสิบบาทต่อกระสอบนะครับเอามาใส่สี่ไร่นี่ย่างหน่อยๆใส่ถ้าตวงเป็นกระสอบนี่ใส่ร้อยกระสอบต่อ ต่อสี่ไร่นะครับผม ประมาณยี่สิบห้ากระสอบต่อไร่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผลผลิตก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพอใจอยู่นะครับอย่างน้อยๆก็ได้ไร่ละห้าตันนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสุดยอดอยู่นะครับพี่น้อง ก็มาถ่ายเป็นตัวอย่างให้พี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่น กำลังหัดเฮ็ดหรือว่าสิลงมือทำในปีนี้นะครับ ใส่ขี้ไก่รองพื้นก็ได้นะครับแล้วก็ไถยกร่องนะครับแล้วก็ช่วงสามช่วงสี่เดือนนะครับใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือว่าโพแทสเซียมนะครับระเบิดหัวนะครับในช่วงนั้นจะดีนะครับ จะดีเพราะว่าเพิ่นจะเป็นช่วงที่เพิ่น สร้างหัวสร้างแป้งนะครับเฮ็ดให้น้ำหนักดีนะครับ ช่วงนั้นนะครับครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ